สวัสดีครับ TSL speaker ร้อยเอ็ดครับผม มื้อนี้สิมารีวิวนะครับกับจอมอนิเตอร์นะครับตู้จอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับมื้อนี้รีวิวเต็มรูปแบบนะครับ เราจะมาดูรูปทรงกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบใดนะครับ องศาเอียงนะครับ องศาเอียงกะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลายืนบนเวทีนะครับ ยืนห่างยืนใกล้ยืนไกล สามารถมองเห็นได้นะครับ ผมกับ ตู้จอมอนิเตอร์นะครับ TSL Speaker นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็ม ยี่สิบ เอ นะครับผมจอ ยี่สิบ นิ้วครับ ตัวนี้เป็นฝาปิดด้านหน้านะครับ ฝาปิดด้านหน้ากรณี ที่เราเลิกใช้งานแล้วหรือว่าในการขนส่งนะครับ มันก็สิง่ายนะครับ ป้องกันการ เสียหายอันตรายจาก การขนส่งนะครับของหน้าจอเรานะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ TSL Speaker นะครับ รูปร่าง ด้านหลังด้านล่างโค้งมนนะครับ เฮ็ดให้ ดีไซน์สวยหรูไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ ยางกันลื่นนะครับ ยางกันลื่นด้านล่าง เวลาตั้งมันก็สิบ่แลนนะครับเทิงเวที เอามาดูฟังก์ชันการต่อใช้งานครับว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง ด้านข้างนะครับ ฟังก์ชันต่อใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊ก เอ ซี นะครับไว้เสียบ สายไฟนะครับ ใช้สวิตช์ปิดเปิดในการ control ในการควบคุมการปิดเปิดนะครับ เปิดสวิตช์จอติดเลยนะครับ การเชื่อมต่อไปยังคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง วี จี เอ หนึ่ง ช่องนะครับ สามารถ เลือกใช้ได้นะครับ ในกรณีเรามีสาย วี จี เอ หรือว่าจะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ ง่ายในการใช้งานนะครับผม แล้วเราจะมาเปิดดูข้างในกันนะครับ เราจะแกะหูล็อก ผีเสื้อนะครับ ตัวนี้ออกนะครับ อ่า เราก็จะเจอกับจอ ขึ้นมาก็สิเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ รุ่น เอ็ม ยี่สิบ เอ นะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้สามารถขนย้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เทสการใช้งานให้ดูนะครับ ครับในเบื้องต้นเราก็จะเสียบ สายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ไปเสียบที่ปลั๊กแล้วก็เราก็จะมาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่จอเข้ากับสิติดขึ้นมานะครับ จอติดขึ้นมา อันนี้คือเปิดให้ดูนะครับ แต่ถ้าจะใช้งานจริงๆนะครับ รบกวน ให้เสียบสายสัญญาณให้ครบก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะ test เป็นสาย วี จี เอ ให้ดูก่อนนะครับ เชื่อมต่อมาจาก โน้ตบุ๊ก นะครับ เราจะเปิด เปิดสวิตช์ จอก็จะติดขึ้นมานะครับ มาแล้วนะครับผม นี่คือในกรณีที่เราเสียบ สาย วี จี เอ นะครับ เชื่อมมาจากโน้ตบุ๊กนะครับผม เราจะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากสาย วี จี เอ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบให้แน่น หลังจากเราเสียบเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เลย นะครับ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ตั้งหน้าเวทีนะครับกัน เวลา นักร้อง กับท่านผู้ชมจับมือกัน บางเทื่อก็เฮ็ดให้จอล่มในกรณีที่เราตั้งจอ แต่ว่าถ้าเรามีตู้ตัวนี้นะครับมันก็สิช่วยเราได้หลายขึ้น ไม่ล้ม จอก็สิบ่ล่ม ป้องกันน้ำ ระหว่างการจับมืออาจสิมีแก้วน้ำเหี่ย บ่ถูกจอเรา ใช้งานสะดวกครับใช้งานสะดวกกับตู้จอมอนิเตอร์ รุ่นนี้ รุ่นยอดนิยม ตู้จอมอนิเตอร์เหมาะสำหรับงานคาราโอเกะ แบรนด์ TSL มีช่องเสียบสาย เอช ดี มีช่องเสียบสาย วี จี เอ มีช่องเสียบปลั๊ก เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ มีแผ่นปิดฝาหน้านะครับ แล้วก็รุ่นตัวท็อปเท่าสิแถมสาย สายไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ไปนะครับผม สนใจก็ติดต่อได้ตามเบอร์นะครับตามเบอร์โทร ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับหรือจะทักแชท ทักไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับแบรนด์ TSL Speaker นะครับเพราะว่าสิเป็น ตู้ลำโพงกลางแจ้งตู้เบสตู้กลางแหลมตู้โล่ ตู้ข้อลำนะครับตู้จอมอนิเตอร์นะครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ TSL Speaker สวัสดีครับ